5ตัว 25,000 รวมส่งนะครับผม แต่ถ้าภาคใต้นี่ก็ต้องช่วยกันคนละครึ่งนะครับ แต่ถ้าภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนี่ก็คือ ส่งฟรีเลยนะครับผม5ตัวนะครับเหมา 25,000 นะครับผม 25,000 นี่รวมส่งนะครับ ห่านโทเล้านะครับ โทเล้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือตูลูสนะครับผม สำหรับจะเอาเป็นคู่นะครับผู้เมียก็คู่ละ 10,000 นะครับ หรือใครจะเอาเหมาทั้งหมดเนี่ยก็ผมก็จะลดให้นะครับหมายถึงว่าผมลดก็คือช่วยค่าส่งนะครับผมแต่ถ้าเฉพาะ เพื่อนๆที่เอานะครับที่อยู่ภาคใต้ก็คือ ต้องช่วยค่าส่งนะครับลังละ500นะครับผม ปกติค่าส่งภาคกลางอีสานเหนือ นะครับพวกตะวันออกเนี่ยจะลังละ500นะครับผมมีภาคใต้นะครับที่ลังละ 1,000 ต้องช่วยผมมาอีก500นะครับผม เหมานะครับในราคา 25,000 นะครับผม5ตัว ผู้3ตัวเมีย2ตัวนะครับผม ก็ราคานี้ก็มาตรฐานนะครับผมปกติก็ราคาอย่างนี้นะครับ แต่ก็อันนี้ก็จะปกติก็คือถ้า ขายกันทั่วไปก็คือไม่รวมค่าส่งนะครับแต่อันนี้ผมรวมค่าส่งให้เลย นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ